อาัพเดทช่อมป่านตอนนี้ถึงไหนแล้วคะอัพเดทเชื่อป่านตอนนี้ถึงไหนตอนนี้เพิ่งถ่ายล่าสุดที่ทะเลไปเป็นคิวที่7ครับผมใช่ก็คาดว่าน่าจะอ่อนตอนเดียวพฤศจิกายนไม่ได้คาดว่าแหละอ่อนแน่นอนพฤศจิกายนครับผมใช่ครับผมตอนนี้ก็เคือผ่านมา1นส่วนสแล้วใช่หส่วนสาส่วนสใช่ประมาณ24คิวแต่ว่าเราเห้คิวให้หมดเลยให้หมดเลยครับก็ให้หมดเลยครับผมแต่ว่า ขนาดทคิวให้หมดยังจะไม่ทันเลยครับใช่แต่ว่าผมว่ายังไงก็ทันออนพิเศษจีแน่นอนใช่อาจจะมีแบบถ่ายไปออนไปใช่ครับได้ถ่ายไปแล้วความทรงจำเป็นยังไงบ้างกลับมาบ้างไหมตอนแบบเดิมๆเราทรงร้อยสาส์กลับมาเยอะเลยกลับมาเยอะมากเพราะแบบแต่ส่วนคือเราก็ต้องรื้อฟื้นคาแรคเตอร์ใหม่อีกรอบหนึ่งใช่ครับผมยาง ในส่วนของ l ล v e จีนที่แบบเรายังไม่เคยเล่นกันหนักๆของขั้นนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมมันก็<ช>ต้องแบบเขาเขาเขาให้ถืออารมณ์ของตัวละครแล้วแบบก็แสดงมนันออกมาใช่ยางอย่าง,<ช>างล่าสุดที่ไปก็ไปเจอพี่โอมอพี่โอมก็รู้สึกว่าบรรยากาศที่คุ้นเคยใช่ใช่เหมือนกบนแบบ r e เนียนกรัรใช่ใชครับแต่ในพัรนทของไปอาจจะต้องมีการตปด่างของคุด้วยไหม มีแน่นอนนี่อยู่แล้วครับเดี๋ยวเราได้เจอกันแต่ถ้าคนกลับมาแน่นอนเรื่องนี้กลับมาแน่นอนยกเว้นก่อนกับอินก่อนอินอัญญงมาทำไม่ได้ฟ้าอินตายไปแต่งรอบทลไมครับตายนะตายก็น่าจะขับไปแล้วนะคะอยากจะบลกว่ารู้สึกมาก่อนเออตอนนี้ตอนนี้ก็เทคิวเนาะแล้วก็แบบสั่งสัก็คือไปเรื่อยๆครับผมซีนอื่นๆที่หลายๆคนคาดหวังซีนว่ายน้ำซีนชมนมเองั เอ่อซีนว่ายน้ำแน่หายปลายเดือนนี้ครับใช่ก็มีไม่กี่วันแล้วเพราะส่วนใหญ่ซีนว่ายน้ำของในในเชือกป่านจะเป็นเปลมครับส่วนใหญ่ใช่ครับใช่เพราะเขาจะมีปมอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ก็ลงคิวล็อกล็อกล็อกเลนว่ายน้ำไปเลยเรียบร้อย กองจิ๊กแพ็มันต้องมาแม่ไม่มาครับไม่มาเนาะแต่เรามีมุมกล้องอ่ามันช่วยได้แบบไลฟ์มานู้นนี่นั่นเราวาดที่หขอรับขอป่าว่าดครับซีจีซีจีไปเลยครับใช่เราพร้อมเราจะแปะสีเขียวไว้ฮะเต็มละเกีอ่ะเ์เต็มละเกีอ่ะแต่ตอนนี้ได้ข่าวว่ามีช่องที่จะฉายแล้วใช่ครับผมช่องวันครับใช่ครับผมคาดว่าเน ไม่ได้คาดว่าแหละช่องวันแน่นอนครับผมแล้วก็ทางออนไลน์ก็เป็นไอชีอีกใช่ครับผมาฝากก็หน่อยนึงการกลับมาจะได้เห็นเมื่อไหร่อะไรอย่างเงได้ครับผมก็ฝากซีรีส์ของเรานะครับเชือกปขาดบีเทลวีนอัสนะครับผมก็ออนแอร์เดือนพฤศจิกายนนี้ครับผมที่ทางช่องวันแล้วก็ทางออนไลน์คือ ICE ครับผมใช่ครับผมได้ดูแน่นอนครับฝากพวกเราด้วยนะครับใครที่ดีด้อมก็กลับมาได้นะครับขอบคุณครับ ผมก่อไล่ไปเดี๋ยวเราผมไล่ไปนะครับขาอาตรงกางเอาตรงกลางนะครับ

วิดีโอหรืออะไรอ่ะเราไล่กันเดี๋ยวเอาวิดีโอใหม่ก็ตรงนน้นหรือว่าตรงไหนดีฮะตรงนี้ครับเป็นวิดีโอไหมหรือว่ารูปรูปคัดติ